สวัสดีครับเพื่อนๆในวงการเผาถ่าน และฝากไปถึงสมาชิกหลายๆท่าน ที่รับดู และรับชม นะครับ มีเพจหนึ่งซึ่ง ออกมาให้คำแนะนำเรื่องการเผาถ่าน หรือการเผาแบบ ไร้ควันไม่ว่าจะถังชนิดใดก็แล้วแต่นะครับ มีข้อจำกัดจริงๆต้องขอขอบคุณครับ แต่ในกระบวนการที่เราพัฒนา ไปณขณะนี้ เรียกว่าเตาเผาแบบไร้เทียมทาน นะครับของ กระผมอาจารย์เหอกู่ เป็นอย่างไรไม้สดใส่ได้ครับ ไม้แห้งใส่ได้ครับ ความชื้น แม้กระทั่งเวลาฝนตกเราก็จุดเผาได้ครับ กรณีเรื่องของพลังงานเชื้อเพลิงที่แจ้งให้ทราบว่า ใช้เพียงแค่น้อยนั้นประมาณเท่าไหร่ ก็คือประมาณ 10% ของ เชื้อเพลิงนะครับใช้ 10% ของ วัสดุที่เราต้องการเผา นะครับ เวลาที่จะมีการคายแก๊สหลักการของเขาก็คือเมื่ออุณหภูมิขึ้นถึง 350-400 ก็จะมีการ ขยายตัวของความร้อนจากแกนกลางนะครับ ซึ่งเราไม่ได้เจาะก้นถังเลย แต่มีท่อพลังงานซึ่งเผาอยู่ นะครับ เป็นระบบไซโคลนครับ ไซโคลนเป็นยังไงเหรอครับ คือเป็นพลังงานลมหมุนอยู่ภายในซึ่งเป็นการออกแบบ แบบชาญฉลาดต้องว่าอย่างนั้นไม่ใช่ไปก๊อปปี้หรือลอกแบบใครมานะครับ ซึ่งตรงนี้จะให้ความร้อนสูงถึง900กว่าองศาถึง 1,000 องศา นะครับจากไหนล่ะครับจากการวัดของค่าความร้อนที่ให้ นะครับ โดยไม่ต้องมีพัดลม ไม่ต้องมีตัวจุดไฟด้านล่าง เราไม่มีการใส่ฟืนด้านล่างนะครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่มีก้น <coughs> หลายท่านออกมาตอบคำถามไม่ได้แต่มีเพจหนึ่งซึ่ง ใช้ในกระบวนการเผาไม้ลำไย ครับ ถือว่าเป็นข้อมูลที่ดี แต่อย่าเพิ่งนึกว่า เราทำไม่ได้และจะมีคนอื่นทำไม่ได้ เราจงนึกเสมอว่า สิ่งที่ยังไม่ได้เห็น สิ่งที่ยังไม่ได้ดู ไม่ใช่หมายความว่ามันจะเป็นไปไม่ได้นะครับ และที่สำคัญเพื่อนๆสมาชิกทั้งหลายลองมาทดสอบและดูนะครับ ซึ่งอันนี้ของพระอาจารย์สุภาพนะครับขอเอ่ยชื่อท่านนะครับพระอาจารย์สุภาพชำนาญ ที่อำเภอ ลองจังหวัดแพร่ ได้พิสูจน์มาแล้ว ว่าภายใน 45 นาทีมีการคายแก๊ส แล้วหลังจากนั้นอีกประมาณ 1 ชั่วโมงซึ่งเราจะใช้พลังงาน เพื่อ ให้มีความร้อนต่อเนื่องอีก ไม่มาก ซึ่งจะจบในกระบวนการเผาเพียงแค่ 2 ชั่วโมงครึ่งเป็นอย่างมากถ้าเป็นไม้สดก็ 3 ชั่วโมง ส่วนการเจาะก้นรูถังไม่มีครับ อายุการใช้งานที่ท่านสงสัยกันว่าอายุการใช้งานถัง1ใบเนี่ยเท่าไหร่ นะครับทั้งท่านซื้อมาที่ท่านซื้อมา 2-3 วันแล้วยังสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะเผายังไง กรุณาดูคลิปก่อนครับ และจะตอบคำถามได้ทุกข้อ นะครับ ประเด็นแรกใบไม้ยังกลายเป็นใบไม้ ถามว่าใบไม้สดไหม ผมถามสักนิดหนึ่งว่าถ้าเราใส่ใบตองแล้วออกมาเป็นใบตอง นะครับคือใบตองก็คือใบกล้วยนั่นแหละนะครับ กระดาษออกมาเป็นรูปของกระดาษ ถามสักนิดว่าเกิดอะไรขึ้น นะครับ ประการต่อมาเราไม่ได้ ทำธุรกิจในการขายถัง ต้นทุนถัง300กว่าบาท ตัวท่อ400กว่าบาทพร้อมค่าแรง700กว่าบาทเบ็ดเสร็จค่าจ้างค่าแรงไม่เกิน900บาทครับ ถามว่าราคาสูงอย่างไรผมไม่ทราบ ว่าขายกัน 3,000 4,000 นะครับ ผมมีโครงการที่จะเตรียมนะครับคือตอนนี้เตรียมไปแล้วเรียบร้อยเลยคือ50ถัง และสิ้นเดือนนี้จะขึ้นอีก100ถังถึง200ถัง เราคิดว่าถังหนึ่งได้100บาท ถามว่า100ถังได้สักเท่าไหร่ นะครับ ถ่านที่เราได้มาเราบด และเราอัดเป็นแท่งพลังงานเชื้อเพลิง ซึ่งใช้กับมอเตอร์ไซค์ได้ใช้กับรถยนต์ได้ใช้เครื่องสูบน้ำเครื่องปั่นไฟได้ นะครับ เพื่อนๆสมาชิก พิจารณาดูเพราะตอนนี้มีหลากหลายกระบวนการ อายุการใช้งานเท่าไหร่ จากการที่เราทดสอบและทดลองมาในเวลา2 ปี 1 ถังเผาจนผุและทะลุนะครับ200 ครั้ง เราเปลี่ยนแค่ตัวถังภายนอก เราเปลี่ยนแค่ตัวถังภายนอก เพียงแค่350 บาทเผาได้อีก200 ครั้ง ถึงจะหมดอายุการทำงานนะครับ